ความคืบหน้า
เออความคืบหน้าของเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นวันที่สิบเก้าเออเขียนอย่างนี้ฟังดูดีไหม
ดีครับ ดูแล้วไพเราะครับ
เออก็มีความก้าวหน้าตามลำดับนะตอนนี้ก็มีตรวจสอบจากกล้อง ผมได้รายงานไปแล้วล่ะว่าเริ่มมีตัวบุคคลต้องสงสัยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก็คิดว่าน่าจะเป็นกระบวนการนะก็จะเชื่อมโยงระหว่างที่หน้า ศาลพระพรหมนะกับที่สะพานสาทร นะก็มีมีเป้าหมายแล้วล่ะ นะก็แจ้งเตือนซะก่อนว่าถ้าใครรู้ตัวก็มามอบตัวนะมีคนบอกว่าผมโง่ไปให้พวกนี้มามอบตัว เอ๊ะผมโง่กับเขาหรือเขาโง่กับผมผมไม่รู้นะ ก็ทูตสหรัฐก็แพทริกก็บอกมาติดต่อผ่านมา บอกว่ายินดีให้ความร่วมมือ นะวันนี้ผมก็ให้ท่าน ฝ่ายความมั่นคงติดต่อไปแล้วเห็นจะสั่งไปแล้วมั้ง ว่าก็คงจะขอมือในเรื่องของไม้เครื่องมืออะไรหรือเปล่าเช่นเครื่องมือที่ทำให้มันชัดเจนขึ้นเพราะเราเครื่องมือเหล่านี้มันไม่มีไงทำหน้ารูปรูปลักษณ์อะไรเหล่านี้ นะแต่เจ้าที่ระดับสอบสวนคงยังไม่จำเป็นเพราะเราก็ทำอยู่นะถ้ามันไม่ไหวแล้วก็ว่ามา อย่าลืมว่าเราต้อง ด้วยตัวเอง
พูดไปบอกเจ้นู่น อย่ามาบอกพวกผม
มีภารกิจมีภารกิจอ่ะ แทนที่จะบอกนักข่าว มันบอก